สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่อง DDEAR Channel นะคะ
ดีเดียร์ชาแนล
วันนี้ก็ จะมาลงคลิปแรกของปี เป็นคลิปที่เดียไม่อยากจะทำที่สุด เดียโดนโกงเงินจากมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ วันนี้ก็คือเดียจะไปสอบปากคำที่จะเป็นเอกสาร หลักฐานต่างๆนะคะ ที่จะไปแจ้งความ หลังจากโดนก็คือบอกเลยว่า ทำใจได้อยู่แล้วแหละเงินมันหาใหม่ได้ตลอดแต่มันรู้สึกแบบ เราก็แบบเก็บมาเนาะแล้วคือ มันก็รู้สึกไม่โอเคอะทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับฉันอะไรประมาณนี้ที่เดียโดนอะเดียจะโดนเกี่ยวกับพวกกลุ่มขายของออนไลน์นะคะ ก็คือจะมาเตือนภัยเลย เดี๋ยววันนี้เดียจะไปสอบปากคำและไปแจ้งความเมื่อวันที่ 6 สอบปากคำวันนี้วันที่ 7 นะ ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะทุกคนวันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์เกิดขึ้นจากที่เดียได้ลงขายของลงแบบ พวกเสื้อผ้าใช่ไหมลงไปใน Facebook นะคะ แล้วก็แชร์ลงไปในกลุ่มเสื้อผ้าต่อๆกัน มันมีกลวิธีในการที่แบบทำให้เราหลงเชื่อได้แบบ 100% เลยทุกคนก็คือจะไม่มีใครกล้าเสียเงินกล้าโอนเงินไปให้พวกมิจแน่นอน เดียมีพี่ที่โดนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาโดนไปเยอะกว่าเดียมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ขอระบุจำนวนเงิน 5 หลักอะทุกคน 5 หลัก ตอนแรกอะเดียก็ลงขายของปกติเลย พวกที่เป็น หน้าม้า เม้นใต้โพสต์เดียค่ะว่า สนใจเสื้อผ้าสามารถส่งรายละเอียดมาให้ในไลน์ส่วนตัวได้ไหม แล้วก็เขาก็ทิ้งไลน์ไว้ เดียก็ กดเข้าไปแล้วก็เดียก็ส่งรายละเอียดไปในไลน์ส่วนตัวเขานี่ก็คือจะเป็น ที่เดียลงในFacebook มีกฎมาให้ว่าต้องสมัครสมาชิกก่อนโพสต์ขายสินค้าเท่านั้น ซึ่งจะต้องกดเข้าไปในลิงก์สมัครไปนะคะ ซึ่งพอสมัครไปอะเสียค่าสมัคร100กว่าบาท แล้วก็ได้โบนัสกลับคืนมาประมาณ40กว่าบาท100กว่าบาทไงยังไม่คิดอะไรก็เลยโอนไปนะคะ แล้วก็ได้คืนมาจริงๆ ก่อนที่จะได้แบบโอนเงินคืนมาจะเป็นลิงก์ขายเสื้อผ้าจะเป็นแอปพลิเคชันที่แบบแอปดีเลยเดี๋ยวก็ไป search ดูว่ามันเป็นแอปอะไรมันเป็นแอปที่เขาขายเสื้อผ้ากันจริงๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยเชื่อใจเลยเขาก็ให้กรอก พวกข้อมูลต่างๆนะคะ ที่จะสมัครก็แนะนำวิธีการมาว่า จะต้อง ลงทะเบียน189ได้โบนัสคืนมา49บาทรวมถอนมาก็เป็น230กว่าบาท และทีเนี้ยเขาก็จะแนะนำวิธีขั้นตอนในการขายของออนไลน์ ถ้าเกิดเหมือนกับลูกค้าโอนเงินมาให้เราใช่ไหมมันก็จะไปอยู่ในแอปของเขาแล้วเราก็ถอนเงินที่ลูกค้า ซื้อเสื้อผ้าของเรามาเป็นของเราแล้วก็โอเคแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิดทุกคนขายของในกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเดียสมัครสมาชิกแล้วไงมีคนสนใจ แต่ก็ไม่ใช่แบบง่ายๆนะคะ ที่จะมีคนสนใจเดียก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นลูกค้าจริงๆอะไรแบบนี้เดียขายแบบ10ตัวอะไรแบบนี้ราคาเหมาไปเลย แล้วก็ ส่งฟรีให้เขาก็แบบว่าโอนเงินมาให้แล้วเห็นไหมตอนแรกเดียเข้าใจว่าจะโอนเงินมาให้บัญชีส่วน ส่วนตัวเราอะไม่ได้คิดว่าจะต้องมีระบบอะไรแบบนี้แต่ก็คือพอสมัครไปแล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรเขาก็เลยบอกว่าให้ไปติดต่อจากส่วนกลางเดียก็ทำการติดต่อไปที่ส่วนกลางก็คือ Account ไลน์แรกที่เดียทักไปสมัครเขาก็ แนะนำให้ไปติดต่อที่ อีก Account นึงชื่อ Account ตรงนี้ว่าผู้ชำนาญการการเงิน ชื่อดิฉันสุภานีเจืออะไรแบบนี้คือแบบมาเป็นอันนี้เลยนะคะเป็นระบบแล้วก็บอกว่า เดียก็ทักไปว่าเปิดร้านค้าเรียบร้อยแล้วต้องการทำรายการถอนติดต่อจะรับออเดอร์อันนี้คือติดต่อรับออเดอร์แล้วนะ ก็คือในส่วนของออเดอร์เขาก็บอกมาว่า จะอธิบายเบื้องต้นนะคะเราจะต้องเปิดการมองเห็นก่อนแล้วก็เราถึงจะได้เงินที่ลูกค้าโอนมาให้เราอะมาถึงเราหมุนเวียนเงินหมุนเวียนอะไรในแอปเขาคือแบบโทษตัวเองเหมือนกันนะว่าทำไมเราไม่เอะใจเราเป็นคนที่ขายออนไลน์มานานแล้วแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรจะทำต่อหรือว่าควรหยุดเราไม่ได้คิดว่าไอ้พวกนั้นเป็นหน้าม้าไงเราคิดว่าเป็นลูกค้าเราจริงๆเราก็แบบความเป็นแม่ค้านะทุกคนเราอยากส่งของให้ลูกค้าลูกค้าโอนเงินมาให้แล้วอะก็ไม่คิดว่ามันก็ไม่ได้โอนมาถึงเรานี่โอนไปหาส่วนกลางอะไรแบบเนี้ยเราจะยกเลิกมันก็ไม่ได้ป่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ขายไปแล้วแล้วเราก็แบบ คือก็อยากจะโทษตัวเองแต่แบบ มันผ่านมาแบบทำอะไรไม่ได้แล้วแจ้งความกับตำรวจก็ บอกมาเลยว่าน้อยนะที่จะได้เงินคืนเลยนะโหตอนนั้นเดียร้องไห้แบบปล่อยโฮเลยวันที่เดียโดนนะวันที่6อะ นั่งตรงนี้เดียจำได้นั่งคนเดียวด้วย <laughs> แล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบ จะทำยังไงดีอะไรแบบเนี้ยขนาดนี้ฉันจะได้เงินคืนไหมอะไรแบบเนี้ยพอทีเนี้ยเขาก็จะมีเป็นส่งอันนี้มาให้ เดียเลือกช่องตามช่องอะเหมือนช่องนี้มันจะบอกว่าซื้อ 1,099 เอล 1318 โอนเงินไป 1,099 บาทก็จะได้เงินกลับมา1318 บาทไม่กล้าลองเลยตอนนั้นคือเดียแบบเชื่ออะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะอะไรแบบเนี้ยเดียก็เลยแค่ลองไป700ก่อนเพราะมันน้อยสุดก็ได้คืนมา840อันนี้คือโอนไปแล้วก็ได้เงินคืนมาจริงๆแล้วเดียก็ถามไปอีกรอบนะซ้ำเลยว่าแล้วยอดที่ลูกค้าโอนมาให้อ่ะจะได้ตอนไหนคะเขาก็บอกว่า สมาชิกจะได้รับหลังจากที่สมาชิกทำการเปิดการมองเห็นเรียบร้อยซึ่งการเปิดการมองเห็นของเขาที่เขาอธิบายให้เดียเข้าใจอ่ะก็คือต้องเปิดประมาณ3ครั้งเงินแล้วจะเข้าระบบ เฮ้ยก็ยังจะแบบทำไมเราไม่ตังหงิดใจวะตอนนั้นอะไรแบบเนี้ย แบบเนี้ยค่ะทุกคนประมาณ3ครั้ง เนี่ยเขาก็จะส่งแบบนี้มาให้ก็คือได้กลับมาถึงเวลาที่เราจะโดนโกงมาแล้วค่ะทุกคนตอนแรกอ่ะ1490อ่ะเป็นเหมือนครั้งสุดท้ายของการดิฟ3ครั้งมั้งทุกคนได้กลับมาเหมือนกันเดียวก็เลยแบบตายใจแล้วทีนี้เราน่าจะได้เงินจากลูกค้าและที่ลูกค้าโอนมาให้ส่วนกลางสรุปมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะทุกคนเดียวถามไปแล้วว่าพอทำครบแล้วทำไมถึงไม่ได้เขาก็แบบว่าส่งมาอีกว่ามันต้องทำแบบอย่างอีกรอบนึงซึ่งทุกคนที่ผ่านมามันทำให้เราตายใจอะว่าเราได้มาหมดแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ครั้งเนี้ยก็คือ เราก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะถึงจะเป็นเงินจำนวนแบบมากขึ้นมากขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักพันหลักพันเป็นแบบ up up เป็น 2,000 3,000 อะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าการ diff ครั้งที่2จะต้องคูณจำนวนเงินเป็น2เท่า ซึ่งเดียก็เอาเงินจำนวนแรกที่เดียโอนไปใช่ปะคูณ2แล้วก็โอนไปให้เขาซึ่งเป็นยอดหมื่นกว่าทุกคน ฉันทำไปได้ยังไงอะ เข้าใจแหละก็โง่ด้วยแหละบวกกับแบบ เชื่อคนง่ายด้วยแหละอะไรแบบเนี้ยเดียไม่เคยที่จะเชื่อคนง่ายไม่เคยคิดจะโอนให้บัญชีอะไรแบบนี้เลยนะแต่เหมือนมันหลอกได้จริงๆเพราะถ้าอย่างนั้นคนที่ ตกเป็นผู้เสียหายเหมือนเดียที่อยู่ในกลุ่มอ่ะเขาก็โดนไปเป็นแสนอะไรแบบเนี้ยเขายังเชื่อเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดียอีกรอบสุดท้ายรอบดิบครั้งที่3คนอื่นที่อยู่ในกลุ่มอ่ะมันจะเป็นกลุ่ม VIP แล้วพอเดียได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม VIP เหมือนเขาก็จะให้เดียเป็นตัวกลางแค่คนหนึ่งแล้วที่เหลือก็จะเป็นม้าเป็นพวกเดียวกันหมดเลยแบบเนี้ยมันหลอกแค่คนนึงอะไรแบบเนี้ย ก็คือส่งมาได้เงินได้เงินได้เงินคืนได้เงินคืนดีครั้งสุดท้ายแต่เดียก็คือ เดียแล้วก็อีกม้าอีก2คนอะไม่ได้เงินคืนเขาก็จะทำแบบว่ามีคนไม่ได้เงินคืนเหมือนเรานะถอนเงินไม่ได้เหมือนเรานะอะไรแบบเนี้ยให้ทำการคูณ2ไปอีก ทุกคนมันบ้าปะหลักหมื่นใช่ปะ ก็คูณ2ไปอีกอะก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเกือบจะแสนแล้วอะทุกคนนั่นแหละถ้าคูณ2ไปอีกแต่เดียวก็คือเลิกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรู้สึกเลยว่าไม่ใช่แล้วโดนโกงแน่นอนในแอปนั้นก็เป็นแอปที่มันสร้างขึ้นมาตัวเลขก็ไม่ใช่เงินจริงสรุปก็คือไปรู้มาว่าไอ้พวกที่ซื้อของซื้อขายอะไรแบบในกลุ่มอะมา 80% น่ะแล้วที่เหลือก็คือเป็นเหยื่ออย่างพวกเราอะไรแบบเนี้ย แจ้งความออนไลน์ใช่ไหมกด แจ้งธนาคารอายัดตั้งแต่วันแรก ที่โดนนะคะไม่รู้ว่าอายัดทันไหมเพราะว่าพวกมันก็จะแบบว่ารอกดเงินออกและรอที่จะแบบ เอาเงินออกแบบตั้งแต่ตอนนั้นเลยวินาทีนั้นเลยเราก็อายัดไม่ทันหรอกเพราะว่าปกติก็เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วอะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าไปโรงพักสอบปากคำแล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นใบแจ้งความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สอบปากคำเสร็จแล้วนะคะ รอเป็น หนังสือตอบรับกลับมานะคะทุกคน เดี๋ยว EP 2 จะมารีวิวนะคะ